เอาแบบเข้าเรื่องประเด็นง่ายๆ ทุกคน มือถือจอพับของ Honor เนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่ามันทำได้ดีมากๆ ก็คือหน้าจอด้านนอกของเขาเนี่ยอัตราส่วนของเขาเนี่ยคล้ายคลึงกับสมาร์ทโฟนปกติมากๆ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อมือถือจอพับของ Honor ไปเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องกางมันตลอดเวลาก็ได้ นี่คือแบบไฮไลท์เด็ดเลยทุกคน เวลาที่เราใช้งานต่างๆโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือแม้กระทั่งการเล่นเกมแทบจะไม่ผิดเพี้ยนเลย แล้วเมื่อคุณอยากจะกางเขาออกเนี่ยปึ้งก็เหมือนพกมินิแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งสบายๆนะคะ เอาไปทำงานได้เลยอัตราส่วนกำลังดีมากๆนะคะ แล้วเวลาพับแบบนี้มาใช้เนี่ยจะบอกว่ามันบางทุกคน เนื่องจากว่ามันบางใช่ไหมทุกคนทำให้มันไม่เป็นภาระในการแบบใช้งานเลย อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆ แล้วอยากบอกทุกคนว่านี่คือสิ่งที่มือถือจอพับของ Honor ทำได้โดดเด่นกว่าเจ้าอื่นๆมากๆ เป็นมือถือจอพับที่สำหรับเรานะ มันคือมือถือจอพับที่ถูกต้อง นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ HONOR Magic V3 ค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา pain point หลักๆ ของรุ่นที่แล้วจะมีอยู่เรื่องเดียวที่ทุกคนรู้กันก็คือในเรื่องของอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูง เพราะเนื่องจากว่าเครื่องเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากๆ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปดูกันว่ารอบนี้เนี่ย HONOR Magic V3 เนี่ยนะคะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของอุณหภูมิได้หรือยัง แล้วมันดีอย่างไรกล้องสวยไหม ใช้งานจริงซอฟต์แวร์เขาเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะการออกแบบต่างๆเนี่ยอย่างที่เราได้พูดไปตอนแรกเลยว่า มันถูกต้องตามสรีระของโทรศัพท์ทั่วๆไป คือเราใช้เป็นโทรศัพท์ทั่วๆไปก็ได้ หรือเราจะกางออกมาก็ได้นะคะ ที่สำคัญมันบาง มันเบาใช่ไหมบางเบา แต่บางคนบอกบางเบาแค่นี้เหรอพี่ จริงๆมันบางเบากว่ารุ่นก่อนเนี่ยไม่พอนะ ความคงทนหน้าจอนะ ทุกคนดูนะดูเอาเล็บจิกนี่สะท้อนไฟให้ดู นี่เอาเล็บจิกแล้วนะ เนี่ย เห็นปะ นี่คือนวัตกรรมของเขาชื่อว่า HONOR Anti Scratch Nano Crystal Shield ก็คือง่ายๆ แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ข้างนอกเนี่ยก็เช่นกัน ข้างในก็เช่นกัน บางคนบอกข้างนอกมันแข็งอยู่แล้วพี่เป็นกระจกแบบที่เรารู้จักกันในสมาร์ทโฟนใช่ปะแต่ว่าข้างในเห็นปะ ไม่เป็นไร ที่แบบอ่ะรีโมทหล่นใส่ ร่วงลงไปหรืออะไรเงี้ย เห็นไหมให้ดูไม่เป็นไรเลยนี่ก็คือความแข็งแกร่งที่ทาง Honor เนี่ยเขาจัดมาให้ แล้วเราอยากจะบอกว่าทาง Honor เนี่ยเขาจริงจังในเรื่องของจอภาพมาก อย่างที่เราได้พูดไปว่ามันเป็นสิ่งที่สื่อสารค่อนข้างยากในเรื่องของจอภาพว่า เอ๊จะมาบอกว่าจอมันดีเนี่ย มันจะสื่อสารยังไงดีใช่ไหมจอเขาเนี่ยแน่นอนความคงทนที่เราทำให้ดูแล้วว่าแข็งแกร่งมากๆนะคะ แต่ตัวที่เน้นมาเลยก็คือตัว HONOR Eye Comfort Display นะคะหรือว่าตัวของการถนอมสายตานั่นเอง เราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งตัวของ Night Display ไหม Defocus Eye Care Natural Tone แล้วก็ Eye Comfort ที่เราเปิดได้หมดนะคะ ตัดแสง Blue Light ได้ ตัดเป็นแบบทั้งวัน หรือตัดเป็นแบบ Schedule ก็ได้นะคะ หรือมันมีทั้ง Dynamic Dimming นะคะ ก็คือปรับความสว่างแบบแล้วก็พวกเนี่ยตัว PWM Dimming ด้วยก็คือการกระพริบความถี่ๆทั้งหมดนี้ดียังไง ทั้งหมดนี้ดีตรงที่ว่าเวลาที่คุณอ่านอะไรก็ตามแต่ หรือดูวิดีโอก็ตามแต่เนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่เมื่อยล้าสายตาไอเนี่ยมันสิ่งนี้มันพูดยากเห็นปะบางคนมาถึงตรงนี้ปุ๊บจะแบบอะไรวะพี่เนี่ยเห็นไหมอย่าง before เนี่ยคมๆเลย dynamic แน่นๆพอเราเปิดตัว defocus eye care ปุ๊บเห็นไหมว่า มันมีความละมุนขึ้นเอาพี่มันสำคัญยังไงวิดีโอหรืออ่านหนังสือบางคนต้องไปซื้อไอ้เครื่องอ่านอีบุ๊กเพิ่มใช่ไหมว่าแบบผมต้องซื้อเครื่องอ่านอีบุ๊กเพราะมันเป็นจอแบบ e-ink ถนอมสายตาอันนี้จริงเลยนะ 100% จริงแบบจริงเลยแต่ในเมื่อมันเป็นจอแบบมีสีแบบนี้แล้วก็ลื่นๆแบบนี้เนี่ยเราทำยังไงเราก็ใช้ตัวที่เป็น AI Honor เมื่อกี้ใช่ไหมคะเนี่ยแล้วเราอ่านหนังสือเนี่ยความคมของตัวหนังสือหรือว่าอุณหภูมิสีต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ถนอมสายตามากขึ้นนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยใครอยากจะซื้อไปอ่านอีบุ๊กเนี่ยก็ทำให้ตัว Honor Magic V3 เนี่ยมันดูน่าสนใจขึ้นไปด้วยนะคะในเรื่องว่าใช้แล้วมันถนอมสายตาอย่างที่พูดไปว่ามันเป็นเรื่องที่พูดยากบางคนบอกมันเป็นเรื่องที่เอามาเป็นจุดขายแบบหลักๆแบบยากอะ่ะแต่มือถือ Honor เนี่ยเล่นแล้วมันไม่ปวดตาจริงๆเราขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงตอนนั้นดูรีวิว Honor 200 Pro เนี่ยเราจ้องเล่นเกมตลอดเนี่ยว่ะพอออกมามันไม่ปวดตาจริงว่ะเพราะมันตัดแสงสีฟ้าให้สีเหลืองให้อะไรให้อันเนี้ยดีมากนะคะเราบอกเลยว่าคุณอยากจะอ่านอีบุ๊กหรืออ่านอะไรแบบนี้เนี่ยคุณใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะง่ายแล้วก็ดีขึ้นมากเข้าใจใช่ไหมจอด้านหน้าเนี่ย 6.43 นิ้วนะฮะความละเอียดคือ 2376 คูณ 1060 ตัวนี้เนี่ยเหมือนสมาร์ทโฟนเลยถ้าแบบดูตัวเลขแล้วไม่เข้าใจพี่ผมไม่เห็นเข้าใจเลยง่ายๆเลยหน้าจอมันอะแทบจะมีความกว้างสูงยาวเนี่ยใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนมากๆซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้แบบนี้เนี่ยเหมือนเราใช้สมาร์ทโฟนปกติเลยพี่มันจะเหมือนได้ไงพี่ก็มันจอพับอ่ะคุณดูความบางก่อนบางตัวนี้เนี่ยบางกว่าตัวเดิมอีกตัวเดิมเนี่ยน่าดูกรี๊ดจะตายอยู่แล้วว่าบางมาก 9.9 ใช้ตัวเก่าตัวนี้ 9.2 โหพี่บางขนาดนี้แบตเตอรี่มันจะเหลือเท่าไหร่แบตเยอะขึ้นอีกแบต 5,150 ตัวเก่า 5,000 น้ำหนักนะเขาบอกว่ารวมแบตเตอรี่เนี่ยประมาณ230 กรัมรวมแบตเตอรี่แล้วนะประมาณนะคะเบามากเพราะซิลิคอนแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันบางมากทุกคนนำมาใส่เนี่ยคือแบบดีมากกลายเป็นว่าบางขึ้นนะคะน้ำหนักเบาลงได้แบตเตอรี่ที่เยอะขึ้น เขามีคำพูดนะว่าคนที่จะก้าวผ่าน Honor ได้ก็คือ Honor เองโอ้คือแบบว่าสุดอะสุดมีความขิงอยู่เบาๆเหมือนกันนะซึ่งอันนี้มันก็จริงนะคือเขาปกติเนี่ยในมือถือจอพับทั้งหมดไม่มีใครทำบางเท่า Honor ได้แล้วก็ไม่มีใครทำแบบอัตราส่วนแบบนี้ออกมาได้แบบอย่างเงี้ยเลยมีเขาอยู่คนเดียวแล้วดูใช้มือถือจอพับมาเยอะบอกเลยว่าไอ้หน้าจอข้างหน้าที่มันพับแล้วมันแคบเนี่ยมันอาจจะไม่รู้สึกว่าเราถือง่ายก็จริงอันนั้นจริงแต่เวลาที่ใช้งานจริงๆในแอปอ่ะสมมติเราจะถ่าย TikTok หรือถ่าย Facebook หรือถ่ายอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะแคบมากแล้วก็เวลาแสดงผลเรื่องเกมต่างๆเนี่ยกลายว่าหน้าจอด้านหน้าถ้าไม่เอาไปเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยใช้การอันอื่นเนี่ยค่อนข้างยากเวลาที่เราดูวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันเหมือนสมาร์ทโฟนปกติเลยมากกว่าตรงเนี้ยเชื่อนะดุดว่าใครที่อยากเป็นมือถือจอพับและไม่อยากเสียความเป็นตัวเองไปในเรื่องของมือถือเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีมากๆแล้วเราเปิดอยู่เนี่ยเรากางจริงนะคะเขาสามารถที่จะแบบทำงานตรงนี้ต่อได้เลยนะคะไม่พอถ้าเราดูสิ่งนี้อยู่นะคะแล้วเราพับปุ๊บมันโผล่มาด้านหน้าต่อเธอแบบนี้นะคะนี่คือความดีงามและก็ยอดเยี่ยมของการทำงานของ UI ที่มีความแบบต่อเนื่องแบบอย่างรวดเร็วนะคะเอาเป็นว่านี่คือการใช้งานที่เราคิดว่าดีมากๆนะคะแล้วเวลาเราออกมาปุ๊บเนี่ยเหมือนถือสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องกางออกมาปุ๊บเนี่ยเหมือนเป็นมินิแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งหน้าจอที่กางออกมาแล้วตัวนี้ 7.92 นิ้ว ratio ของเขาเนี่ยเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังนั้นเวลาที่เราจะเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยนดุจแนะนำว่าให้ไปเล่นจอด้านนอกเพราะว่าถ้าเป็นจอด้านในเนี่ยมันจะแสดงผลได้ไม่ครบอย่างเงี้ย UI มันขาดเห็นปะ อยากเล่นอ่ะพี่ผมต้องถูกบังคับไปเล่นจอนอกคราวนี้ไอ้สมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆที่จอมันอัตราส่วนไม่ได้เหมือนสมาร์ทโฟนใกล้ๆอย่างเงี้ย ยังไงมันก็จะแคบลงข้างบนแน่นอนนะฮะอันนี้เนี่ยคือมันก็จะเห็นแบบปกติได้เลยเห็นไหมเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยตัวนี้สบายมากนะใช้ Snapdragon 8 Gen 3 ตัวแรงตัวฮอตตอนนี้เลยนะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีมากๆที่ใช้ Snap 8 Gen 3 นะฮะการเล่นเกมต้องบอกว่าลื่นไหลมากๆนะฮะกราฟิกต่างๆเนี่ยสบายเพราะมันคือ Snap ไงมันก็เลยแบบชิลมากถ้าเกิดคุณเล่นตัวนี้เนี่ยความร้อนออกมาไหมออกมามีตรงนี้บ้างนะคะแน่นอนมันแรงอ่ะคุณจะมาเอาเย็นก็ไม่ได้นะก็จะมีความร้อนออกตรงนี้นะถามว่าร้อนน้อยกว่าตัวเก่าไหมน้อยกว่านะแต่ก็ยังมีความร้อนอยู่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่มันบางมากเห็นปะมันไม่รู้จะความร้อนมันจะไปไหนอ่ะมันต้องออกมาทางนี้นะออกมาทางข้างบ้างนะแล้วก็จะมีตรงบนจออะไรอย่างเงี้ยบ้างนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องแจ้งให้ทราบว่าในเรื่องของความร้อนเนี่ยก็อาจจะยังมีอยู่นะคะสำหรับ UI ในการใช้งานเนี่ยปกติถ้าเป็นแบบหลายๆยี่ห้อเนี่ยเวลาที่เรากดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็จะมีในตัวของด้านล่างเนี่ยขึ้นมาให้เราเนี่ยได้เลือกใช้ใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะต้องปัดขึ้นมาเองแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราสามารถที่จะแตะเขาค้างไว้แล้วก็ลากนะคะลากเข้าไปแบบนี้ได้นะคะแล้วเราก็ลากขึ้นนะคะคราวนี้ถามว่าพี่ครับถ้าผมอยากจะใช้อันที่3ทำได้ไหมนะคะ มันไม่ได้คือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะมันยังคงได้แค่2แอปอยู่อันเนี้ยต้องบอกกันว่าเป็น pain point เหมือนกันเพราะว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะทำได้ถึง3แล้วนะแต่เนี้ยมันจะยังคงได้แค่2เห็นไหมคะถ้าเกิดเราลากตรงกลางมันก็จะเป็นการแบบเขาเรียกว่าเปิดอันใหญ่เลยแบบนี้นะคะก็คือทำให้การใช้งานตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะยังทำได้ไม่เท่าคนอื่นนะฮะแต่ว่าทำ pop up ได้ไหมก็จริงทำ pop up ได้นะกดปุ๊บเนี่ยก็เป็น pop up ลอยขึ้นมาก็ได้ นี่นะคะ เราจะทำเป็น pop up ลอยขึ้นมานะคะแล้วก็ใช้งานกันไปนี่นะคะก็อาจจะเป็น TikTok แบบนี้นะคะแล้วก็ตัว อันนี้เราก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็น pop up Windows แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะอันเนี้ยแล้วแต่เราเลยว่าเราใช้งานแบบไหนซึ่งมันก็สามารถประยุกต์ได้หลายแบบนะคะเพราะว่าจอมันใหญ่พอที่เราจะทำนู่นทำนี่ได้เยอะใช่ไหมคะโอเคเราก็ปิดไปนั่นก็คือ UI ของตัวนี้นั่นเองในเรื่องของการใช้ Multi Windows นั่นเองค่ะ คราวนี้มาเรื่องของ Honor AI กันบ้าง AI ของ Honor ไปถึงไหนแล้วนะคะเราก็รู้ว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ Google ได้ปกติใช่ไหมเพราะมันเป็น Honor ใช่ไหมดังนั้นแน่นอนว่าสิ่งที่มันเป็นพวกผู้ช่วยต่างๆของ Google แบบ Basic เนี่ยนะคะกดไปปุ๊บเนี่ยจะใช้ Circle to Search หรือว่าการแปลทางหน้าจอเนี่ยอันนี้ทำได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันมี Google ไงอ่ะยังเสือใช่ไหม เสือปุ๊บเราอยากจะ Circle to Search เนี่ยเราแตะตรงนี้นะคะแล้วเราก็วงกลมก็ได้อันนี้แค่ยกตัวอย่าง นะคะแค่ยกตัวอย่างแต่ว่าเรามียกตัวอย่างที่ดีกว่านั้นก็คือรูปพี่ออมคนสวยของนดุจคนนี้นะคะเราจะรู้ว่าพี่ออมใส่เสื้ออะไรอ่ะแล้วเราก็แตะใช่ไหมคะตรงบาร์เขา navigation bar แล้วก็วง แทนเสื้อมาเรียบร้อยทุกคนอ๋อเขาซื้อจากตรงนี้เองเหรอเนี่ยนี่ตรงนี้นะคะมีที่ IG นะคะมีที่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยเราก็จะได้คำตอบว่าพี่ออมเขาใส่เสื้ออะไรแบบไหนยังไงประมาณไหนใช่ไหมแต่อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวแต่ว่าโอเคประมาณนี้ คราวนี้มาดูในเรื่องของหลักๆของเขาก่อนเนาะเป็น face to face translation นี่คือการแปลนะคะแบบที่เราสามารถทำได้หลายแบบ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่รองรับภาษาไทย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องแจ้งให้ทราบนะคะ แต่ก็สามารถใช้งานได้ สมมุติเราเก่งภาษาอังกฤษพอควรนะคะ เราก็สามารถใช้งานได้ อันนี้คือพลิกไปว่าจะใช้มุมไหน อันนี้ก็ทำได้นะคะ คราวนี้เราจะลองทดสอบทุกคนดูนะคะ I want to reserve a table for dinner tonight นะคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเราพิมพ์ไปตึ๊ดอ่ะเรากด done เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ทาง Chinese ก็จะแปลมาเลยตึ๊ดๆๆๆออกมาอย่างนี้เราก็สามารถพูดได้ แต่อันเนี้ยมันจะยังไม่รองรับภาษาไทยนะคะ แต่ก็มีโหมดนี้ face to face คืออะไร นี่ไง ก็คือจีนฝั่งนี้ อังกฤษฝั่งนี้อ่ะเราอังกฤษฝั่งนี้ก็ได้ แล้วก็จีนฝั่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เข้าใจใช่ไหมว่ามันก็คือตัว AI translation ของทาง Honor เขาตัวที่ 1 ที่เราเนี่ยอยากจะบอกว่า Honor เขาคิดตัวนี้ขึ้นมา ก็มาดูว่าอนาคตจะมีภาษาไทยหรือไม่นะ ต่อมาก็จะเป็นตัว minutes นะคะ Honor Note ก็คือ minute นั่นแหละ ก็คือพูดยังไงเดียมันคือการที่เราเนี่ยนะคะใช้สรุปการประชุมแล้วกันเขาเรียก minute ภาษาอังกฤษเขาเรียก minute แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะยังไม่รองรับภาษาไทยเห็นไหมคะว่าภาษาที่เราใช้เนี่ย transcribe ออกมาเนี่ยมันจะมีทั้ง Chinese French อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าจะยังไม่มีภาษาไทยนะคะแต่สมมุติว่าเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกัน สมมุติว่าเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวลองดูว่าเขาทำยังไงได้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ทุกคนดูนะ Today is Tuesday. I want to meet you at night. Please tell me, are you busy now? อ่ะสมมุติเฉยๆอ่ะปุ๊บอ่ะสมมุติ หยุดนะฮะแล้วก็หยุดแบบนี้ใช่ไหมแต่คำว่าแอปเมื่อกี้ก็คือนะดุดพูดติดไปนิดนึงอ่ะนะ Today is Tuesday ก็คือวันนี้วันอังคาร ฉันอยากจะเจอคุณคืนนี้นะคะ ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าคุณยุ่งหรือเปล่า อันนี้คือนดุดพูดแบบคือมาเมื่อกี้คราวนี้ก็สามารถโชว์ได้ว่ามีกี่คนกี่คนพูดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการแบบเหมือนถอด transcribe เนี่ยออกมานะคะจากตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถ transcribe ได้ แล้วก็เราชอบนะโน้ตเขามีทั้ง bullet bullet ก็คือเป็นจุดๆนี้ก็คือเป็นหัวข้อใช่ไหมเป็น bullet ต่างๆ หรืออะไรเงี้ยอันนี้ปรับได้เยอะมาก อันนี้ก็ลองดูได้มี categories ให้เราใช้นะคะว่าเราจะจัดไว้ในหมวดหมู่ไหน หรือว่าเราจะแชร์เทคไปแชร์ audio ไป หรือจะเซฟเสียงไปอย่างเดียวก็ทำได้ delete ก็ได้ อันนี้ก็เหมาะกับการประชุมแล้วเราก็ไปอัดเสียง แล้วก็ถอดคำพูดออกมาแล้วเราก็เอาไปใช้ได้เสียดายยังไม่รองรับภาษาไทย แต่ว่าถ้าใครแบบเป็นทีมงานภาษาอังกฤษลุยได้เลย ภาษาจีนภาษาอิตาลีได้หมดนะคะเนี่ยทำได้หมดเลยนะคะ คราวนี้มันมี translate ด้วยนะคะแต่ว่า translate เนี่ยเห็นไหมสุดท้าย translate ก็ยังไม่รองรับภาษาไทยเห็นไหมคือมันก็ยังอาจจะยังนิดนึงนะคะแต่อนาคตน่าจะมีมาแน่นอนนะคะ สมมุติว่าเวลาเราดูรูปเสร็จใช่ไหมทุกคนเราอยากจะแชร์ไปง่ายๆเนี่ยปกติเราก็ต้องไปเข้าแอปนู่นนั่นนี่ อันนี้เขาเรียกว่า Magic Portal แต่ที่รูปที่เราต้องการนะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็ลากนะฮะพอลากมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทางขวาก็จะมีเลยว่าจะไป TikTok หรือจะไป Search Image จะไป Gmail หรือจะไปเขียนโน้ตได้หมดเลยนะคะ ก็คือถ้าเรามีแอปเยอะกว่านี้มันก็เลือกได้อีกนะ Magic Portal ก็เลือกได้หมดก็พวกแอปโซเชียลหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็ สามารถทำได้ใน Magic Portal เนี่ยเราเข้าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็อ่านจริงก็ขี้เกียจหาเราพิมพ์เลยก็ได้นะคะ Magic Portal นะคะ เราก็เลือกได้ว่าอยากจะได้อะไรอ่ะคุณใส่ Facebook เข้าไป คุณใส่ feed เข้าไป คุณใส่ IG Reels เข้าไป คุณใส่ YouTube เข้าไปอะไรเงี้ย คุณใส่อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ ตรงเนี้ยก็คือเลือกได้ หลังจากนั้นเนี่ยพอมันไปอยู่ใน Magic Portal ของเราปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะลากนะคะ ไปทางขวาแล้วก็มันก็จะขึ้นมาหมดละนะคะ พวก Facebook พวก Reels เมื่อกี้ที่ทำเห็นไหม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น AI ของเขาสำหรับ Magic Portal นะ อันนี้ก็คือ Magic Eraser นะคะ เป็นตัว AI Eraser ของเขา ก็คือการลบคนแหละ คราวนี้มาแค่วงกลมนะคะ เราก็ลบได้แล้วอ่ะเราลบ สมมติลบอ่ะน้องสองคนด้านหลังแล้วกันเนาะ เราเพิ่งเห็นปุ๊บ อ่ะเงี้ยเราลบไปปุ๊บ เราวงกลมใช่ไหม AI Eraser ก็จะ progress เลยว่าอ่ะลบคนใช่ไหมหลังจากนั้นปุ๊บ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องกดด้วยซ้ำมันทำให้แบบอัตโนมัติฟริ้งหายไปแล้ว แล้วคุณดูความเนียนของเขาเสาเสาฉันมาหมดนะจ๊ะถ้าเป็นเล่นไป เออ อันนี้ทำได้ หรือคุณอยากจะ brush to erase ก็ได้ก็คือจะป้ายเองเพื่อลบเองก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยว่าเราจะทำแบบไหนยังไงนะ นอกจากนั้นนะคะ เวลาเราโหลดแอปมาเยอะๆแบบนี้ปุ๊บ โอ้พี่มันดูหน้าตาไม่ดีเลยนะคะ เขามีตัวของ AI Organize Desktop Layout นะคะ กดอย่างนี้ปุ๊บ กดเลือก Layout นะคะ มีทั้ง Original มีทั้งแบบ Minimal อันนี้ดีมากเลยนะ คือดูดิ แล้วก็แบบ categories นะคะ จัดเป็นหมวดหมู่ให้เราเลย ก็ทำได้ อันนี้ AI ก็คือเอาง่ายๆ จัดตามหมวดหมู่ของแอปเธอ แล้วไหมตัวข้างบนไหม leisure เวลาว่าง work and tools นะคะ others อย่างเงี้ย คือแบบ เฮ้ย ดี เราว่ามันเจ๋งมากเลยนะ ตรงที่มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแบบจัดสรรพื้นที่ได้แบบด้วยแบบง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วมันดูไม่รกตา แล้วก็มีหัวข้อบอกหมดเลยอะไรแบบเนี้ย เราว่าโหอันนี้คือ อันเนี้ยเราว่าเรียบง่าย ดูอาจจะดูแบบ เอ๊ะ พี่มันพิเศษยังไง แต่เราว่าพอถึงเวลาจริงๆอ่ะ เราคิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะชอบเขานะคะในตรงนี้ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะของรุ่นนี้เลยที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักเขาเรียกว่า Parallel Space นะคะ Parallel Space คืออะไรนะคะ อยู่ในหัวข้อ Foldable Phones นะคะ แล้วก็มีข้อ Parallel Parallel เนี่ยก็แปลว่าเอาง่ายๆ คล้ายๆกันแบบเหมือนแบบไปด้วยกันอะคราวนี้มันยังไงก็คือวิธีการใช้งานของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเราจะสร้างคล้ายๆกับโทรศัพท์ 2 เครื่องเนี่ยอยู่ในเครื่องเดียวกันนะฮะอย่างนดุจเซตรหัสไว้ว่า 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมมันก็จะเปิด Parallel Space ขึ้นมา แปลว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเรามีสมาร์ทโฟนเนี่ยสองเครื่องแล้วเรียบร้อยที่แยกการทำงานออกจากกันนะคะอย่างแท้จริงอย่างเช่นอ่ะแกลเลอรี่นี้ปุ๊บเนี่ยแกลเลอรี่ของ Parallel Space เนี่ยนะคะก็จะไม่มีรูปที่ฝั่งนี้มี รูปที่ฝั่งนี้มีนะคะก็จะอยู่ในฝั่งนี้ต่อไปอย่างนี้เป็นต้นจำรูปเราถ่ายได้ใช่ไหมแต่ฝั่งเนี้ยมันก็จะไม่มี นั่นแปลว่าถ้าเราอ่ะถ่ายรูปด้วยฝั่ง Parallel Space รูปก็จะอยู่ฝั่งนี้อีกอันหนึ่งเลยนะฮะเหมือนแยกเหมือนมีโทรศัพท์2เครื่องเลย เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปด้วยกล้องของ Parallel Space มาจะเห็นว่าเนี่ยรูปของ Parallel Space เนี่ยก็จะอยู่แค่ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยมันก็จะไม่มีรูปฝั่งนี้เหมือนกันนะคะเป็นการใช้งานแบบที่ดีมากๆนะคะเราสามารถใช้งานแบบเขาเรียกว่า2ฝั่งได้เราสามารถ add application เนี่ยจากทางซ้ายเนี่ยเห็นไหมคะ add เข้าไปได้นะว่าแอปที่เราสามารถที่จะทำ Parallel Space ได้เนี่ยคืออะไรบ้างจะเห็นว่ามันไม่ทุกอันพวกกลุ่มของ Google Service เนี่ยมันไม่มีเห็นไหม YouTube ไม่ได้แต่ปกติเนี่ยเราจะได้แค่โคลนแอปใช่ป่ะว่าแบบอาจจะเป็น Line อาจจะเป็นอะไรอันนี้ Facebook Instagram แยกมาเกมนะคะแยกออกมาเลยนะคะแบบนี้เราก็สามารถใช้งานได้สมมุติเราเข้าปุ๊บเนี่ยเราก็ install ลงไปนะ Wuthering Waves ก็จะมีอยู่ฝั่งนี้นะฮะซึ่งไม่ต้องลงใหม่นะหมายถึงว่าแอปที่เราเคยลงไว้ในเครื่องอยู่แล้วเนี่ยมันก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะคราวนี้ เราเปิด Wuthering Waves 2อันได้ไหม นี่คือ Wuthering Waves อันแรกนะที่เราเล่นอยู่อันที่2นะแต่ก็ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่ได้แนะนำให้ทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเกมมันเป็นแนวตั้งเห็นปะ นะคะดังนั้นอันเนี้ยควรเปิดใหม่ ฝั่งนี้นะคะ Parallel Space ฝั่งนี้ ควรปิดหมด ฝั่งนะ นะฮะวิธีเข้าใช่ไหมคะเราเข้า Wuthering Waves เราเข้า Wuthering Waves แต่ต้องบอกกันว่า2 ID เนี่ยเหมือนกัน เวลาที่หลุดใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าล็อกอินอันเดียวกันมันก็จะเด้งได้นะฮะเราก็จะเปิดเป็น2เกมแบบนี้ได้เลยนะฮะก็คือการทำงานมันแล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้แหละถามว่ามันสมบูรณ์แบบแบบทุกอย่างเลยไหมมันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นเพราะว่าด้วยอัตราส่วนหน้าจอที่เกมนี้มันเป็นแนวนอนคุณไปยัดให้เขาเป็นแนวตั้งเนี่ย มันก็จะประมาณนี้เข้าใจใช่ไหมถามว่ามันแบบ 100% ไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นเพราะว่าจะเห็นว่าแน่นอนแอป Google Service เนี่ยไม่ได้มาแล้วก็พวกกลุ่มแบบเบราว์เซอร์เห็นไหมเบราว์เซอร์ก็จะไม่มาแต่มันก็ยังพอที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบมากๆนี่คือ Parallel Space นะคะแล้วเราก็สามารถย้ายไฟล์เข้า Parallel Space ได้นะคะย้ายไฟล์ออกจาก Parallel Space ได้นะคะแบบนี้เมื่อกี้เรากดใช่ไหมคะแล้วเราก็กด move out ตึ้งก็ย้ายไปแล้วนี่นะคะมาแล้ว แล้วเราก็ยังสามารถย้ายรูปจากตัว main space เนี่ยกลับมา Parallel Space ได้เป็นไงบ้างเจ๋งไหมคะสำหรับ ตัวของ Parallel Space ที่เป็นจุดขายสำคัญของ Honor Magic V3 เลยตัวนี้นั่นเองค่ะอีกอันนึงก็คือตัวแคปซูลนะคะ Magic Capsule ก็คือง่ายๆก็คือไอ้ด้านบนเนี่ยนะคะมีการนำมาใช้ในตัวของการแจ้งเตือนต่างๆเช่นการจดบันทึกนะคะตอนเล่นเพลงอยู่นาฬิกานี่นะครับตึ๊บดีไป นี่นะคะพอเราดึงออกปุ๊บนี่ timer ก็จะขึ้นบนนี้เห็นไหมนี่ timer ก็จะขึ้นบนนี้หรือว่าตอนเรากำลังอัดเสียงอยู่อย่างนี้นะคะตึ๊ดๆๆเรากดอัดเสียงปุ๊บเราดึงขึ้นเนี่ยนะคะ recording ก็จะขึ้นบนนี้เป็นต้นนี่ก็คือตัว Magic Capsule นั่นเอง ต่อมาเป็นเรื่องที่เราชอบมากก็คือเรื่องกล้องถ่ายภาพนะฮะตัวนี้จับมือกับ Harcourt Studio อีกแล้วหรือว่า Aku Studio นั่นเองนะฮะอันเนี้ยบอกเลยว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะฮะกล้องหลังเนี่ยสเปคหลักๆนะคะจะมีตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ย50 ล้าน telephoto นะฮะเป็นตัวซูมนะ 3.5x เนี่ย50 ล้านแล้วก็เป็นเลนส์ ultra wide เนี่ย40 ล้านนะคะนี่คือตัวอย่างของ Harcourt นะคะหรือว่า Arku Studio นั่นเองนะคะสวยมากนะมันจะมีความแบบ vignette นิดๆอ่ะใส่แบบขอบดำๆนิดๆซึ่งเราไปบอกเลยว่า Honor 200 Pro อ่ะมันถ่ายรูปสวยกว่า Honor Magic 6 Pro ที่เราเคยรีวิวซะอีกเราเคยพูดไปแล้วนะอันนี้เป็นความลับเลยนะบอกเลยนะนั้นเราบอกเลยว่าการจับมือกับ Harcourt ครั้งนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะภาพออกมาแบบสวยเลยอ่ะแล้วเป็นมือถือจอพับที่ถ่ายรูปได้สวยมากจอใหญ่ไปแต่งรูปต่ออะไรก็ง่ายมากๆนะคะแล้วก็ Ultra Wide แล้วก็เลนส์หลักเองเนี่ยก็ดีหมดนะพอมันให้ telephoto 50 ล้านมาปุ๊บเนี่ยมันถ่ายภาพคนมันอะไรมันก็คมไงคือปกติแล้วมันถ่ายแล้วมันไม่คมใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นให้มา10 ล้านบอกจอพับก็ไม่ได้ใช้กล้องหรอกไม่จริงหรอกเดี๋ยวนี้คนซื้อเครื่องเดียวมันใช้ได้หมดนะฮะ กล้องหน้าให้เป็น 20 ล้านทั้งคู่นะฮะก็คือให้ความละเอียดเนี่ยทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเนี่ยเป็นความละเอียดก็คือ 20 ล้านพิกเซลทั้งคู่นะคะนะจอในเนี่ยก็อัด 4K 30 เฟรมได้นะฮะสำหรับวิดีโอนะแล้วก็จอด้านนอกเองเนี่ยก็สามารถอัด 4K 30 เฟรมได้เหมือนกันนะฮะแล้วมันก็มีความคมแล้วก็ไม่ได้ใกล้เกินไปด้วยเพราะมี 0.8 ให้กับเราเนี่ยได้ใช้งานกันนะคะตัวนี้เนี่ยปกติคนอื่นพับ 400,000 ครั้งใช่ไหมอันนี้เขาเคลมไปที่ 500,000 ครั้ง 500,000 ครั้งนี่มันเยอะมากๆเลยนะทุกคนมันเยอะแบบมหาศาลมากเราคิดว่าอาจจะตกรุ่นไปแบบไกลๆก่อนด้วยซ้ำดังนั้นเราบอกเลยว่าเราไม่เห็นด้วยว่าจะซื้อเป็นเครื่องที่2เพราะรู้สึกว่าเราสามารถใช้เป็นเครื่องเดียวได้เลยนะคะแล้วก็ความน่าสนใจคืออะไรรู้ไหมเคสของเขาเนี่ยนี่อันนี้สีเขียวใช่ไหมสวยงามเธอ แล้ว ตัวนี้นะคะมันก็จะมี ring stand ด้วยตึ้งออกมานะคะเป็นนี่เห็นไหม เนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะเห็นว่ามันใช้ประโยชน์จาก ring stand ได้อะไรได้แบบเนี้ยเห็นปะคืออย่างที่เราบอกทุกคนเลยว่าถ้าจะมองว่ามันเป็นแบบ foldable แยกกับมือถือเนี่ยไม่จำเป็นซื้ออันเดียวเนี่ยจบกว่าใช้งานง่ายกว่านะคะตัวนี้ก็จริงๆก็เป็นมือถือจอพับที่ดุจน่าจะประทับใจในเรื่องนวัตกรรมมากที่สุดแล้วนะว่ามันคือมือถือที่มันใช้งานได้จริงๆ แล้วหน่วยความจำภายในทุกคน512 กิกแรม12 จัดไปหนักๆเลยนะคะ อันนี้หวังว่าจะพอเป็น guideline ทุกคนได้ว่าตัวนี้เหมาะกับทุกคนยังไงบ้างในนวัตกรรมของ Honor Magic V3 เป็นมือถือธรรมดาแล้วก็เป็นมือถือจอพับได้ในเวลาเดียวกันเลยนั่นเองค่ะ Honor Magic V3 ค่ะกลับไปเจอกันในห้องค่ะดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับมือถือจอพับของ Honor ชอบหรือเปล่าสำหรับเราเนี่ยเราก็ยังมองว่าถ้าวันนี้เนี่ยมันเลือกได้จริงๆที่จะต้องใช้มือถือที่เป็นจอพับแล้วอยากจะได้แล้ว มันไม่ค่อยเป็นปัญหากับชีวิตเท่าไหร่เนี่ย Magic V3 เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บางนะคะใช้งานง่ายแล้วก็อัตราส่วนถูกต้องพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนอย่าทำเป็นเล่นไปนะถ้าใครไปลองซื้ออันอื่นมาหรือแบรนด์อื่นมาเนี่ยจะเห็นว่าขอบมันแคบมาเนี่ยไอ้การที่จอมันแคบเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะคะมันใช้งานแล้วมันจะบอกเลยว่าแอปนี้อาจจะเปิดแล้วผิดอัตราส่วนนะคุณจะยังยืนยันเปิดไหมเวลาเล่นเกมไอ้ UI มันก็จะเพี้ยนไปไปมามานะคะมันก็จะแบบไม่เป๊ะไม่ซะทีเดียวแต่ไอเนี้ยไม่ใช่ไอเนี้ยคือดีอันนี้คือถูกต้องราคาเปิดตัวนะคะ Honor Magic V3 เนี่ยคือ 54,990 บาทนะคะตัวหน่วยความจำ512 กิกแรม 12 นะ Pre-order ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมถึง 23 ตุลาคมนี้รับส่วนลดเพิ่มนะ 10,000 เมื่อใช้สิทธิ์เก่าแลกใหม่แล้วก็รับประกันจอแตกอีก 1 ปีด้วยนั่นเองเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย